สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ข้าวจี่เอี้ยงวะ วันนี้พาข้าวจี่มาเดินออกกำลังกายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน นะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้ เดี๋ยวจะให้พี่ๆได้ดู กำลังเป็นนักสำรวจ มาเดินออกกำลังกายเมื่อกี้เอาพี่แผนออกมาแล้วนะคะ พาพี่แผนออกมาแล้วแต่ลืมถ่ายวิดีโอ พี่แผนตัวใหญ่ ถ่ายวิดีโอยากนะครับ ถ้าเป็นข้าวจี่ถ่ายได้อยู่ พี่แผนนี่กระชากแบบว่า ป๊าป๊าเกือบล้มอ่ะ เดี๋ยวต้องหาผู้ช่วยในการเลี้ยงหมา <laughs> กินหญ้าเหรอ เอามาเดินสัมผัสก้อนหินก้อนอะไร ขาก็น่าจะดีขึ้นนะครับ กินหญ้าละ ไปทางนี้ พอแล้วไปทางนี้ครับ เหนื่อยหรือยัง ไม่ค่อยได้เดินออกมาเห็นไหมล่ะ เหนื่อยไหม โอ้ยขาอ่อนขาอ่อน ขาอ่อนขาอ่อน ขาอ่อนขาอ่อน นี่ขาบริเวณร้าน ที่ทำงาน ป๊าป๊าเป็นเสมียนอยู่ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ เลยพื้นที่ก็เลยจะกว้างนิดนึง ต้องใส่สายจูงหน่อย บังคับหน่อย บังคับนิดนึง ไปมันแดดปะ วิ่งเร็ววิ่งกับป้าขาวเร็ว ป้าขาวป้าขาวเร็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 ว วิ่งกับป้าขาวเร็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 ว วิ่งกับป้าขาวเร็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 ว วิ่งกับป้าขาวเร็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 วอย่ากินนะไม่เอาไม่กินนะ มาทางนี้ครับ เหนื่อยเหรอ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ไปไหน จะเข้าท่อเหรอดูท่อท่อใหญ่มาก ท่อถนน ใครจะมาอุดหนุนพี่จีมาอุดหนุนได้เลยนะครับใครอยู่ใกล้ๆพี่จี เอาพี่จีไปไหน จีครับปะ มาทางนี้ ดูป้าขาวดิ ไป ไปวิ่งวิ่งวิ่ง วางเหล็กนะ ไป อันนี้เป็นเสานะครับ นี่เป็นอีกทางหนึ่งของ นี่ ออฟฟิศอยู่ตรงนู้นใหญ่ๆ นี่ ทางนี้เป็นเสา เป็นที่หล่อเสาบ้านนะครับ เสาบ้านเสารั้ว ใครอยู่ใกล้ๆอยากสร้างบ้านมาอุดหนุนพี่จีได้นะครับ ไป เหนื่อยยัง เหนื่อยยังลิ้นห้อยแล้วไป กลับบ้านไป ไป กลับบ้านหาพี่แผนนะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ลิ้นห้อยแล้วทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่จีด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย